การสืบสารงานเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้กว้างไกลไปทั่วโลก ก้าวตามปณิธานอันยิ่งใหญ่ของมหาปูชนียาจารย์ บังเกิดเป็นภาพงดงามให้ได้ชื่นชมและอนุโมทนาบุญอีกครั้ง ในพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ 9 จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย เพื่อร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจมหาชน ทั้งภายในและต่างประเทศ ผ่านการดำเนินงานอย่างเข้มแข็งของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม 221 แห่งทั่วโลก ช่วงเวลาของการสั่งสมมหาทานดำเนินไปด้วยความปีติใจ ทุกท่านคือยอดนักบุญผู้มีหัวใจประดุจพระบรมโพธิสัตว์ที่เดินหน้าทุ่มชีวิตสร้างบารมีอย่างไม่หวั่นต่ออุปสรรคทั้งปวง นำทรัพย์ที่หามาได้โดยยากถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ปรารถนาให้พุทธธรรมคำสอนได้แผ่ขยายกว้างไกล เพื่อให้ชนทุกเชื้อชาติภาษาและวัฒนธรรม ได้มีพุทธธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวและขัดเกลาจิตใจ อันจะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือการเข้าถึงพระธรรมกายตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในห้วงเวลานี้เป็นดั่งช่วงเวลาที่พุทธบริษัทจะได้ผสานดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมซึมซับกระแสทานแห่งบุญอันสว่างไสว ที่เกิดจากดวงใจอันบริสุทธิ์ ที่ต้องการสืบสารงานพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง ก่อนจะได้รวมใจร่วมประกอบพิธีถวายผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ 9 โดยกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร กัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยศิริ และกัลยาณมิตรพรสวรรค์เต็มดวงจิต ได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศ กล่าวคำถวายผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
อิทังวัฏถัง สัสสามิกัง ปังสุกุละจีวรัง ไมหังปาปุนาติ
ผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิ เป็นกองบุญที่มาจากพลังแห่งศรัทธาของทั้งคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ที่เปี่ยมไปด้วยกุศลเจตนาอันบริสุทธิ์ ที่จะยังความเจริญรุ่งเรืองให้บังเกิดแก่พระพุทธศาสนา ผ้าป่าพร้อมด้วยบริวารผ้าป่าทั้งปวงนี้ คือต้นบุญต้นสมบัติที่จะเอื้ออำนวยให้การดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม 221 แห่งทั่วโลก มีความเจริญในทุกด้าน เพื่อการขยายแสงแห่งธรรมไปยังดินแดนต่างๆทั่วทุกมุมโลก การเผยแผ่พระพุทธศาสนา นำหลักธรรมคำสอนขยายไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลก คือหน้าที่สำคัญยิ่งของพุทธบริษัทสี่ โดยมีพุทธบุตรทุกรูปเป็นตัวแทนหมู่คณะ รับภารกิจอันยิ่งใหญ่ ในการนำธรรมะไปสู่ใจมหาชน ทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเสมอมา และด้วยตระหนักในความสำคัญนี้ จึงได้ทำพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิที่มาจากพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน โดยมีเจ้าอาวาสและประธานสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม 221 แห่งทั่วโลก เป็นตัวแทนรับมอบ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานด้านต่างๆในการฟื้นฟูศีลธรรมโลก และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแด่พุทธบุตรและทีมงานผู้เสียสละที่ได้วางชีวิตเป็นเดิมพัน สารงานพระพุทธศาสนาอย่างไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก มุ่งหวังเพียงให้มวลมนุษยชาติเกิดสัมมาทิฏฐิ และได้เข้าถึงรัตนะภายใน คือพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิ และพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิ ดำเนินสู่ปีที่ 9 บังเกิดขึ้นจากกุศลเจตนาอันบริสุทธิ์ของพุทธบริษัท ที่ต้องการเชื่อมดวงใจชาวโลกไว้กับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพุทธบุตรทุกรูปเป็นตัวแทนหมู่คณะ ทำหน้าที่เผยแผ่แสงแห่งธรรม ประดุจดวงตะวันที่ส่องสว่างนำทางชีวิต โดยนับจากนี้จะได้เดินหน้าสานทุกภารกิจเพื่อก้าวตามติดมหาปูชนียาจารย์ ด้วยการสานต่อปณิธานของท่าน ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้กว้างไกลไปทั่วโลก